สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยหุ้นกับ AI ครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงหุ้นตัวหนึ่งที่หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อ แต่ถ้าบอกว่านี่คือบริษัทที่ติดท็อป สิบ ใน Fortune ห้าร้อย มีรายได้ต่อปีเกือบ สาม แสนล้านเหรียญสหรัฐ และเป็นกระดูกสันหลังของระบบสาธารณสุขในอเมริกา คุณอาจจะเริ่มสนใจแล้ว
ใช่ค่ะ แต่เรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ เพราะบริษัทนี้เพิ่งจะเปลี่ยนชื่อมาหมาดๆ เพื่อหนีจากอดีตที่พัวพันกับหนึ่งในวิกฤตการณ์ด้านสาธารณสุขที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์อเมริกา วันนี้เราจะมาเจาะลึก Cencora หรือในชื่อเดิม AmerisourceBergen ค่ะ
เริ่มจากเรื่องที่น่าสนใจที่สุดก่อนเลยคือการเปลี่ยนชื่อจาก AmerisourceBergen มาเป็น Cencora เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม เหตุผลอย่างเป็นทางการที่บริษัทบอกก็คือ ต้องการสร้างอัตลักษณ์ที่เป็นหนึ่งเดียว สะท้อนการเติบโตในระดับโลก ชื่อ Cencora ก็มาจากคำว่า Center Core Heart เพื่อจะบอกว่าลูกค้าคือหัวใจสำคัญ
ฟังดูสวยหรูนะคะ แต่ถ้ามองลึกลงไปการรีแบรนด์ครั้งนี้มันคือการล้างภาพครั้งใหญ่เลยค่ะ ชื่อเดิมอย่าง AmerisourceBergen เนี่ยมันถูกผูกติดไปแล้วกับคดีฟ้องร้องนับพันคดีจากวิกฤตการณ์โอปิออยด์การเปลี่ยนชื่อจึงเป็นเหมือนการสร้างกำแพงกั้นระหว่างมรดกอันมืดมนในอดีตกับเรื่องราวการเติบโตในอนาคตที่บริษัทอยากจะเล่ามากกว่าค่ะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาทำความเข้าใจธุรกิจของเขากันก่อนดีกว่า Cencora อยู่ในธุรกิจจัดจำหน่ายยา ซึ่งในอเมริกามีผู้เล่นหลักแค่ สาม ราย ที่เรียกว่า The Big Three คือ Cencora McKesson และ Cardinal Health สามเจ้านี้กินส่วนแบ่งตลาดไปกว่า เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
พวกเขาคือคนกลางที่สำคัญมากค่ะ เป็นเหมือนข้อต่อที่เชื่อมระหว่างผู้ผลิตยาหลายพันรายกับร้านขายยาและโรงพยาบาลหลายแสนแห่ง ถ้าไม่มีบริษัทเหล่านี้ระบบสาธารณสุขอาจจะมีค่าใช้จ่ายสูงขึ้นถึงปีละ หกหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว เพราะพวกเขาช่วยจัดการเรื่องโลจิสติกที่ซับซ้อนทั้งหมดทำให้ผู้ผลิตยาโฟกัสกับการวิจัยและพัฒนาได้เต็มที่
และสำหรับฝั่งร้านขายยาหรือโรงพยาบาลก็ไม่ต้องไปดิวกับผู้ผลิตยาเป็นร้อยร้อยๆเจ้า สั่งจาก Cencora ที่เดียวได้ยาทุกอย่างที่ต้องการ นี่คือปราการทางเศรษฐกิจหรือ Economic Moat ของพวกเขาเลย เพราะระบบมันถูกเชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้ง การจะเปลี่ยนไปใช้เจ้าอื่นมีต้นทุนที่สูงมาก
พอเข้าใจโมเดลธุรกิจแล้วเราจะเห็นภาพชัดขึ้นว่าทำไมพวกเขาถึงกลายเป็นจำเลยสำคัญในวิกฤตโอปิออยด์เพราะว่าขนาดที่ใหญ่โตและบทบาทที่สำคัญของพวกเขานี่แหละค่ะ
ใช่เลยครับ ข้อกล่าวหาหลักคือ Cencora ในชื่อเดิม ล้มเหลวในการทำหน้าที่ตามกฎหมายที่จะต้องตรวจสอบและรายงานคำสั่งซื้อยาโอปิออยด์ที่น่าสงสัย ให้กับสำนักงานปราบปรามยาเสพติด หรือ ดี อี เอ คำว่าน่าสงสัยก็คือคำสั่งซื้อที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติ หรือมีความถี่ที่ผิดปกติ
ซึ่งกระทรวงยุติธรรมสหรัฐบอกว่า บริษัทล้มเหลวอย่างซ้ำซากและเป็นระบบมาเกือบทศวรรษ มีตัวอย่างที่น่าตกใจคือบริษัทรู้ว่ายาที่ส่งไปให้ร้านขายยาบางแห่งในฟลอริดา ถูกนำไปขายกันในลานจอดรถด้วยเงินสด แต่ก็ยังคงส่งยาไปให้ ในขณะที่ Cencora ก็โต้แย้งว่า พวกเขารายงานเคสที่น่าสงสัยไปให้ D E A แล้ว แต่ D E A กลับไม่ดำเนินการใด
ผลลัพธ์ของเรื่องนี้คือการยอมความครั้งประวัติศาสตร์ในปี สองพันยี่สิบสอง ที่ The Big Three และ Johnson Johnson ตกลงจ่ายค่าเสียหายรวมกันมหาศาล ในส่วนของ Cencora คนเดียวต้องจ่ายถึง หกพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์ ทยอยจ่ายเป็นเวลา สิบแปด ปี
แต่สิ่งที่สำคัญกว่าตัวเงินคือข้อบังคับที่ไม่ใช่ตัวเงินค่ะ ข้อตกลงนี้บังคับให้ผู้จัดจำหน่ายทั้ง สาม รายต้องสร้างศูนย์การข้อมูลกลางหรือ Clearing House เพื่อแชร์ข้อมูลการส่งยาระหว่างกัน นี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เลยนะคะ จากเดิมที่ข้อมูลเป็นความลับทางการค้า ตอนนี้คู่แข่งต้องกลายเป็นผู้กำกับดูแล ซึ่งกันและกันไปโดยปริยาย เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการรั่วไหลของยาแบบในอดีต
และนี่ไม่ใช่คดีเดียวของพวกเขานะครับ ในปี สองพันสิบแปด บริษัทยังเคยจ่ายเงินเกือบ เก้าร้อย ล้านดอลลาร์ เพื่อยุติคดีฉ้อโกงจากการนำยาเคมีบำบัดที่เหลือจากขวด มาบรรจุใหม่เพื่อสร้างโดสยาเพิ่มแล้วนำไปขายต่อ ซึ่งเสี่ยงต่อความปลอดภัยของผู้ป่วยอย่างมาก
แม้จะมีประวัติด่างพร้อยนะคะ แต่ในมุมของนักลงทุนเราก็ต้องมองไปข้างหน้าว่าบริษัทกำลังจะเดินไปทางไหน ซึ่ง Cencora มีกลยุทธ์ที่ชัดเจนมากค่ะ
ใช่ครับ อย่างแรกเลยคือการเปลี่ยนตัวผู้นำ ซี อี โอ คนปัจจุบันอย่างสตีเฟน คอลลิสที่นำพาบริษัทผ่านทั้งช่วงเติบโตและวิกฤตกำลังจะเปลี่ยนไปรับตำแหน่งประธานกรรมการบริหาร และให้ โอ โอ อย่างโรเบิร์ต เมาส์ขึ้นมาเป็น ซี อี โอ แทนในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งคุณเมาส์ก็ประกาศชัดเจนว่าจะขับเคลื่อนกลยุทธ์ที่มุ่งเน้นด้านเภสัชกรรมไปข้างหน้า
กลยุทธ์ที่ว่าก็คือการหนีจากธุรกิจจัดจำหน่ายแบบดั้งเดิมที่มีกำไรต่ำมาก Razor Thin Margins ไปสู่บริการเฉพาะทางที่มีกำไรสูงขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มยาพิเศษ เช่นยารักษามะเร็ง พวกเขาเริ่มทำสิ่งที่เรียกว่าการบูรณาการแนวดิ่ง หรือ vertical integration ด้วยการเข้าไปซื้อกิจการบริษัทบริหารจัดการคลินิกแพทย์เฉพาะทางเลย
อีกหนึ่งกลยุทธ์ที่น่าจับตานะครับ ก็คือ Cencora Ventures ซึ่งเป็นกองทุน Venture Capital ของบริษัทเอง มีมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เพื่อเข้าไปลงทุนในสตาร์ทอัพด้าน Healthcare ที่มีนวัตกรรมใหม่ๆ เช่น การบำบัดด้วยเซลล์และยีน หรือ Digital Therapeutics
สรุปในมุมมองของนักลงทุนนะคะ Cencora เป็นเคสที่น่าสนใจมาก ด้านหนึ่งคือบริษัทที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ขาดไม่ได้ของระบบสาธารณสุข มี Economic Moat ที่แข็งแกร่ง และมีทิศทางการเติบโตที่ชัดเจนในธุรกิจกำไรสูง แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีความเสี่ยงด้านชื่อเสียงและกฎหมายที่ใหญ่หลวงติดตัวมาด้วย
การรีแบรนด์ การเปลี่ยนผู้นำ และการทุ่มเงินให้กับโครงการเพื่อสังคม หรือ อี เอส จี และมูลนิธิ Cencora Impact Foundation ทั้งหมดนี้คือความพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่นครั้งใหม่ แต่คำถามสำคัญก็คือ ตลาดจะให้มูลค่ากับอนาคตที่สดใส หรือจะยังคงกังวลกับเงามืดในอดีต นี่คือสิ่งที่นักลงทุนต้องชั่งน้ำหนักให้ดีครับ
สำหรับวันนี้ก็ครบถ้วนทุกประเด็นเกี่ยวกับ Cencora นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ